คือพ่ออะค่าออกซิเจนตอนนี้ต่ำมากเนาะพี่ให้ออกซิเจน support ไว้ก่อนแล้วระหว่างเนี้ยเราก็รอเตียงไปก่อน คือเรื่องเตียงอ่ะพี่ต้องสารภาพพี่ช่วยหาไม่ได้ เนาะเป็นแค่กลุ่มอาสาเล็กๆเอง อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะคุณพ่อเนี่ยเข้าขั้นสีแดงแล้วแหละเข้าขั้นวิกฤตแล้ว เพราะว่าการหายใจคุณพ่อก็เริ่มมีปัญหาแล้วแล้วก็ ค่าออกซิเจนของคุณพ่อ ก็มีปัญหาเหมือนกัน หายใจเข้า หายใจออก
อ่ะแม่จ๋าแม่จ๋า แม่ได้ยินหนูไหม โอเค ช้าๆนะ แล้วก็หายใจออกค่ะ หายใจออก หายใจเข้า
60ค่ะ เดี๋ยวหมออยู่ตรงนี้ละหมออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวหมอทั้งนั้นเลย
บางเคสเราก็ไปช่วยไม่ทันเหมือนเมื่อเช้า เรากำลังออกรถไปละ รับแจ้ง1 ชั่วโมงก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เรากำลังจะไปละพร้อมอุปกรณ์พร้อมอะไรที่เรามีแค่ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากที่เขาแจ้งเขาก็แจ้งกลับมาว่า ผู้ป่วยเสียแล้วเมื่อวานก็อีกก็จะไปช่วยก็ไม่ทันก็เสียแล้ว เยอะครับมีทุกวันครับที่มีการสูญเสีย ผู้ป่วยต้องการอากาศต้องการออกซิเจนเนี่ยครับร่างกายมันจะสั่งให้เขาอะหายใจแบบ เร็วแรงและถี่โดยอัตโนมัติอะ โดยที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้อะครับแล้วก็เลยพยายามบิวให้เขาหายใจตามที่เราบอกให้เขาหายใจช้าลงในการพยายามดึงสติเขาแล้วเขาให้เขาหายใจเข้าออกเข้าออกช้าๆไปอะครับ
อ่ะแม่จ๋าแม่จ๋า แม่หายใจเข้าช้าๆลึก
ตอบมันเหนื่อยค่ะพูดไม่ได้
ๆเหนื่อยโอเคไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรแม่จ๋าแม่หายใจเข้าลึกๆนะคะ
พอเขาควบคุมการหายใจได้อากาศมันก็จะเข้าไปในปอดแล้วมันเกิดการแลกเปลี่ยนได้ดีขึ้นถ้าเกิดเขาแบบหายใจแบบ 50-60 ครั้งต่อนาทีอะ อากาศยังถึงแค่คออยู่มั้งถึงแม้เราใส่ออกซิเจนเข้าไปอากาศถึงแค่คออยู่มันก็ไม่ลงปอดนะครับเหมือนเมื่อกี้ก็ออกซิเจนเขาก็ drop ไปเท่าไหร่นะ50ถ้าเราควบคุมเขาได้ก็เด้งขึ้นมาตอนนี้เด้งขึ้นมา70กว่าแล้วครับ
แล้วเขาบอกว่า ทำไมอย่างนั้นหรือจะปล่อยให้เขา ไปไม่ต้องทรมานเขาพูดแบบเนี้ย
ครับ ครับ
มันจะต้องพลิก2 ชั่วโมง
ครับ
แล้วใครจะดู
ครับ
พี่แบบ เสียใจมาก พวกคุณอ่ะเข้าใจพี่
ครับผมครับครับครับโอเคขอบคุณครับติดคนป่วยอยู่ขอบคุณครับ เฮ้ยแล้วมีหมา
ตาออกมารับหน่อย โอ้ ขอโทษนะ ขอนะคะขออนุญาตนะ
ค่อยๆหายใจเข้าไปนะครับ
ดี
เป็นไงครับ หายใจดีขึ้นไหมครับ พยักหน้าก็ได้จะได้ไม่ไอ เอางี้นะ ทำตามผมนะ หายใจเข้าทางจมูกหายใจ กั้นหายใจโอ้อ่ะ หายใจเข้ากั้นหายใจ1 2 3หายใจออก สบายตัวแล้ว ได้อยู่กับลูกกับหลานยาวๆแล้วเนี่ย ครับคุณพ่อให้ได้เตียงไวๆเนาะแข็งแรงแข็งแรง กิน น้ำกินยาบ้างเด้อ
คุณพ่อสู้ๆนะคะหายไวๆนะคะ กลับแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
คือพ่อค่าออกซิเจนตอนนี้ต่ำมากเนาะพี่ให้ออกซิเจน support ไว้ก่อนตอนนี้กลับมาน่าจะโอเคแล้ว แล้วระหว่างเนี้ยเราก็
แล้ว
รอเตียงไปก่อน
ครับ
คือเรื่องเตียงอ่ะพี่ต้องสารภาพพี่ช่วยหาไม่ได้
อ่ะครับ
เนาะเป็นแค่กลุ่มอาสาเล็กๆเอง แต่ว่าตอนนี้
พี่แล้วตอนนี้คือประเมินสถานการณ์แล้วน่าจะอยู่ระดับไหนครับ
อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะคุณพ่อเนี่ยเข้าขั้นสีแดงแล้วแหละเข้าขั้นวิกฤตละ เพราะว่าการหายใจคุณพ่อก็เริ่มมีปัญหาแล้วแล้วก็ ค่าออกซิเจนของคุณพ่อ ก็มีปัญหาเหมือนกัน
ก็คือว่าสิ่งต่อไปก็คือผมต้องโทร1669หรือที่ไหนก็ได้ที่รองรับเตียงถูกไหมครับ
ใช่ครับโทร1669ครับแล้วก็แจ้งค่าสัญญาณชีพที่ตอนนี้ผมให้เครื่องวัดออกซิเจนคุณแม่ไว้
แล้วให้เขา
ก็แจ้งเขาไปเลยก็ได้ว่าค่าออกซิเจนเนี่ยค่อนข้างต่ำอยู่ที่75เงี้ยครับก็แจ้งเขาตามจริงไป
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผมครับขอให้ได้เป็นไวๆนะครับ
ต่อให้คุณหนักแค่ไหน วิกฤตแค่ไหน ถ้าไม่มีโรงพยาบาลปลายทางรับคุณไว้รักษา เขาก็ไม่สามารถเอารถออกมารับได้ กลายเป็นว่าเคสหนักรอนาน เคสไม่มีอาการ ไปก่อน สมมติอยู่ในบ้านมี4 คนเนาะพ่อแม่ลูก2 คน คนแก่ก็จะหนักหน่อย
ไอ
ลูกก็จะ แค่ไอเจ็บคอมีไข้เดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ โรงพยาบาลมารับไปก่อนคือลูก เพราะว่ามีเตียงเข้าเตียงสนามได้โรงแรมได้ แต่คนที่หนัก รอ ICU ซึ่ง ICU เตียงน้อยมากในกรุงเทพก็ต้องรอ แล้วคุณรับลูกเขาไปแล้วพ่อแม่เขาใครดูแล
ของพี่เนี่ย10 วันแล้วใช่ไหม
ติดมา10 กว่าวันแล้วฮะ
10 กว่าวันแล้ว คุณพี่ขยับตัวได้ไหมครับช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ขยับพอได้ขยับแล้วจะหน้ามืดจะอ้วก
อ๋อมันได้เตียงหรือยังอ่ะ
โอ้โห โดนหลอกไปเลยจะโทรมาบอกโทรมาบอกเป็น10 วันไม่เคยโทรเลย
แล้วทำยังไงครับเนี่ย
ทำไงก็รอความตายฮะเรา ทำไงให้ทำไง
มีโรคประจำตัวไหม
ฮะ
มีโรคประจำตัวไหมคะ
มี ความดัน คอเลสเตอรอล
ไขมัน
แล้วก็มีความ เบาหวานมีนิดหน่อยแล้ว
เบาหวานนิดหน่อย กินยาตลอดไม่ขาดเนาะ
กินกินกินครับ
หมดเลยแต่เป็นความดันทั้งคู่เลย ไม่ขาดยาแต่ว่าไม่มียาเกี่ยวกับโควิด มีแต่ฟ้าทะลายโจรกระปุกหนึ่งแบ่งกัน
เอาเก็บฝาไว้ก่อน
เอาเกลือแร่เอาฟ้า
สเปรย์ไว้สเปรย์เราอะสเปรย์ออก
เอาเกลือแร่เอาฟ้าทะลายโจรมาไว้
เอาเริ่มต้นเมื่อปลายเดือนเนาะสถานการณ์ค่อนข้างแย่การรอเตียงนานมากหลังจากนั้นมาเนี่ยครับมันยอดผู้ป่วยสะสมมาเรื่อยสะสมมาเรื่อยจนถึงทุกวันเนี่ยกลายเป็นว่ารอเตียงนานกว่าเมื่อปลายเดือนเมษาหลายเคสมาก บางเคสรอมา6วัน7วันผมกล้าพูดเลยว่าวิกฤต ผู้ป่วยนอนพังงาบพังงาบ เขาก็บอกว่าเขาก็หาเตียงไม่ได้ เหมือนบางครั้งเนี่ย เราไปช่วยเขา ขนย้ายผู้ป่วยที่อาการหนัก เสียชีวิตคารถก็มีเพราะว่าเคลียร์เตียงปลายทางไม่ทันถ้าจะบอกถามว่ามันมีเตียงไหมเตียงที่เป็นวัสดุที่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยเตียงมันมีแต่คนดูแลล่ะหมอล่ะพยาบาลล่ะ มันไม่มีทุกเคสคือแบบถ้าเกิดเราไม่เข้าไปช่วย คือณคืนนั้นณวันนั้นวันรุ่งขึ้นมาเขาอาจจะไม่หายใจแล้วก็ได้ เวลาเราเห็นเขาตอบกลับมาว่าเขาหายแล้วเขาออกจากโรงพยาบาลแล้ว คนที่รับเรื่องนั้นจะแคปแล้วก็เข้ามาลงไว้ในกลุ่มนั่นคือความสุขที่มันยังเติมเต็มความรู้สึกของเราอยู่ เราก็เลยอยู่ได้กันถึงทุกวันนี้ อยากเลิกไหมอยากเลิกครับผมอยากเลิกแต่เดือนแรกแล้ว พี่ๆจากทางเราต้องรอดเนี่ยพี่ไดพี่นินา ก็บอกว่าอยู่ต่อเถอะเพราะว่าคนรอเราเยอะ เหมือนพี่ก็อยากหยุดแต่ inbox มันยังเด้งมาทุกวันจะให้พี่อยู่ได้ยังไงในเมื่อเขาจะหมดลมหายใจ